ถ้าพูดถึงของดีเมืองจันทบุรี ต้องนึกถึงทุเรียน เงาะ มังคุด หรือเส้นจันทร์ผัดปู แต่มื้อนี้ผมพาไปทานของคาวที่ทานแล้วจะนึกถึงจันทบุรี นั่นก็คือ หมูชะมวง โอ้โห ประเทศไทย หมูชะมวงครับ คือสุดยอดอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดจันทบุรี ที่บอกเล่าถึงความเป็นอาหารถิ่นได้ชัดเจนที่สุดนะครับ หมูชะมวง แน่นอนครับต้องมีหมูและใบชะมวง ไม่ว่าจะเป็นหมูสามชั้น สันนอกสันในหรือคากิ ก็แล้วแต่เลยนะครับ ที่สำคัญเคี่ยวนานๆ เอาแบบละลายในปากเลย บวกกับใบชะมวง ซึมซับรสเปรี้ยวของใบชะมวง แบบละมุนนะครับ ที่เป็นพระเอกของหมูชะมวงจานนี้ ใบชะมวง หน้าตาอาจจะไม่เหมือนใบไม้ทั่วไป แต่เมื่อไหร่ที่คุณทานเข้าไป คุณจะรู้เลยว่าไม่เหมือนใครแน่นอน จะมีรสชาติเปรี้ยว ไม่จี๊ดและไม่บาดลิ้นที่สำคัญช่วยตัดมันหมูได้แบบลงตัวเลยครับ คนจันทร์จะเลือกใบอ่อนของใบชะมวงจากสวนหลังบ้าน เคล็ดลับเคี่ยวให้นานจนให้ใบเปื่อย น้ำแกงจะมีสีเข้มข้นขึ้นมา นี่แหละครับคือสุดยอดของใบชะมวง ด้านบนที่คุณผู้ชมเห็นครับ นี่คือสูตรเคล็ดลับของคุณยายที่เป็นสูตรลับเฉพาะ และยังคงขั้นตอนปรุงรสแบบโบราณ จะอร่อยขนาดไหน ดูจากด้านบน สีสันน่ารับประทานจริงๆครับ อยากจะบอกว่าถ้าได้ข้าวสวยร้อนๆสักจาน บวกกับสีน้ำแกงที่เข้มข้น และกลิ่นหอมๆจากใบชะมวง เตะจมูกขนาดนี้ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ และนี่แหละครับ คือเสน่ห์ของหมูชะมวงจันทบุรี ไม่ต้องปรุงแบบหรู ไม่ต้องใส่เครื่องมาก แต่เต็มไปด้วย สูตรลับเฉพาะคุณยาย ที่ทำจากใจ ใครที่มาเมืองจันทบุรีแล้วไม่ได้ทานหมูชะมวง ถือว่ามาไม่ถึงนะครับ เพราะนี่คือรสชาติของความรัก ความอบอุ่น และความภาคภูมิใจของคนจันทบุรีแท้ๆ หมูชะมวงคำเดียวก็คิดถึงบ้านได้นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด repost ให้ผมด้วยนะครับ มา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 เป็นเพื่อนกันครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปวาร์ปชมในสิ่งดีๆ ในประเทศไทย ห้ามพลาดนะครับ โอ้โห ประเทศไทย